กรีนแลนด์ระอุเมื่อรัสเซียเย้ยทรัมป์ระวังโดนตัดหน้า ชาวเกาะอาจจะลงประชามติซบมอสโกศึกชิงกรีนแลนด์เริ่มเดือดมากขึ้นทุกทีค่ะเมื่อรัสเซียออกมาขยี้ทรัมป์ว่าถ้ามัวแต่ชักช้าเนี่ยอาจจะเสียเกาะนี้ให้กับรัสเซีย โดยล่าสุดค่ะดิมิทรีเพสคอฟรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียออกมาบอกค่ะว่ากรีนแลนด์อาจจะมีการลงประชามติแบบสายฟ้าและเพื่อเข้าร่วมกับรัสเซียแทนที่จะเป็นสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้เป็นยังไงก่อนจะไปฟังค่ะนิวอยากให้เพื่อนๆกดติดตามกรุงเทพธุรกิจเพราะว่านิวจะมาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันค่ะให้เพื่อนๆฟังที่สำคัญค่ะกรุงเทพธุรกิจเรามีหลายรายการที่น่าสนใจค่ะซึ่งเป็นรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจแบบเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นักวิชาการที่จะพลาดไม่ได้ สำหรับเรื่องกรีนแลนด์ค่ะเพสคอฟเขาบอกกับสำนักข่าว Interfax ว่าทรัมป์ต้องรีบแล้วเพราะมีข้อมูลว่าชาวเกาะทั้ง ห้าหมื่นห้าพัน คนอาจจะมีการทำประชามติเข้าร่วมกับรัสเซียในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้พร้อมกับย้ำค่ะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีดาวดวงใหม่บนธงชาติสหรัฐแน่นอน เรื่องนี้ค่ะเป็นเหมือนการท้าทายอำนาจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงในเขตอาร์กติกแห่งนี้ คำถามก็คือแล้วทำไมทุกคนถึงอยากจะได้เกาะแห่งนี้กันนักค่ะนั่นเป็นเพราะว่านี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญกรีนแลนด์ค่ะตั้งอยู่บนพื้นที่เส้นทางเดินเรือที่สำคัญค่ะประกอบกับมีฐานทัพทหารและศูนย์เฝ้าระวังอวกาศของสหรัฐอเมริกาตั้งอยู่ซึ่งทรัมป์ค่ะบอกว่าอเมริกาค่ะจะต้องครอบครองและเป็นเจ้าของเกาะแห่งนี้ซึ่งทางเดนมาร์กแล้วก็กรีนแลนด์มีการคัดค้านเรื่องนี้อย่างหนักมาโดยตลอดต้องยอมรับค่ะว่าตั้งแต่ที่รัสเซียมีการบุกยูเครนพื้นที่แห่งนี้มีการแข่งขันสูงมากๆค่ะประกอบกับภาวะโลกร้อนที่ทำให้น้ำแข็งละลายกลายเป็นการเปิดเส้นทางเดินเรือใหม่ๆและยังมีทรัพยากรธรรมชาติอีกมหาศาลซึ่งรัสเซียค่ะก็ประกาศชัดเจนว่าพื้นที่แห่งนี้คือเขตผลประโยชน์แห่งชาติของรัสเซียอย่างไรก็ตามค่ะรัสเซียเองก็กำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวของทรัมป์แบบไม่กระพริบตาค่ะศึกชิงเกาะแห่งนี้จะจบลงอย่างไรทรัมป์จะใช้วิธีไหนในการเข้าครอบครองเกาะยุทธศาสตร์แห่งนี้ค่ะหรือว่ารัสเซียจะเป็นคนที่คว้าพุงปลาเอาไปกิน แล้วเพื่อนๆคิดว่าชาวกรีนแลนด์ค่ะอยากจะอยู่กับใครมากกว่ากันกับมอสโกหรือว่าวอชิงตันคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะเพราะว่านิวจะมาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้ในคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ